เราขอลาไปกับเธอเสียงผิง
ไป
เสียงผิง
ไม่มีประโยชน์จะไปไม่ไป ไปสิ ไม่ไปเหรอได้
อ๋
ได้
ออ
เฮ้ยนี่
ย่าคุณนายถังคุณนายถัง
เย่เอ๋อ รักษามารยาทด้วย
เอ๊ะนี่ท่าน
อย่าทำอย่างนี้เลยนะอย่าทำอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย
เสียงผิง
ท่านถังคุณนายถัง เรื่องนี้ข้าไม่ดีเอง ตอนข้ารู้ว่าป๋อหนาน อยู่ได้ไม่เกิน1 ปี ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าทุกข์ระทมขมขื่นเพียงใด ข้าคิดแล้วคิดอีก เป็นเพราะข้าผิดกับโตโตสร้างปัญหาต่อพวกท่านมากมาย ทำไมสวรรค์ถึงไม่ลงโทษข้า เหตุใดไม่เอาชีวิตข้าไปทำไมต้องให้ป๋อหนานรับกรรม ข้าได้แต่ คิดถึงเวลาที่ป๋อหนานเหลืออยู่ ไม่มีวันไหนที่ข้าสามารถข่มตาหลับ คิดเพียงอยากจะทำอะไรเพื่อเขา ข้ารู้ว่าป๋อหนานชอบโตโตด้วยใจจริง ดังนั้นเราทั้งสอง จึงได้บากหน้ามาเพื่อขอร้องให้ โตโตกลับไปกับเรา ให้ป๋อหนานได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต อยู่อย่างมีความสุขก่อนที่เขาจะจากไป ท่านวางใจเถอะ พวกเราไม่เอาเปรียบโตโต หลังจากป๋อหนานจากไป เราจะแบ่งทรัพย์สินของป๋อหนานทั้งหมดให้โตโต
หุบปาก ถึงบ้านถังยากจนแต่เราไม่ขายลูกสาว
เอามา เราไม่ได้หมายความอย่างนั้น พูดตามตรงโตโตเป็นเด็กสาวที่ค้าขายเก่งนักเพียงระยะเวลาสั้นๆแต่นางช่วยวาดเป่าใจของเราไว้ไม่ใช่น้อยเลย
ท่านถังท่านเองก็รู้ว่าโตโตมีความสามารถ อยากให้นางเป็นคนขายเต้าหู้งั้นเหรอ ช่างไม่ยุติธรรมกับนาง ข้ากับสามีหารือกันมาแล้ว พวกเราแก่ชรา จะยกว่านเป่าใจให้โตโตดูแล ข้าเชื่อว่านางจะต้องทำได้ดีกว่าคนอื่น
ไม่ว่าจะพูดอะไรข้าจะไม่ปล่อยให้ลูกสาวข้ากลับไปบ้านเซินอีก เฮ้ย
ท่านถัง
คือ
พอได้แล้ว
จอกเหล้าว่างเปล่าคือความอัปยศยอมตายดีกว่าอยู่อย่างโดดเดี่ยว จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีพ่อแม่เดินบนโลกนี้ด้วยความโศกเศร้าพ่อแม่ของข้าให้กำเนิดข้าฟูมฟักด้วยความรักดูแลข้าด้วยความห่วงใยข้า ฮะฮะพี่นางฟ้าตอนนี้ข้ากินขนมได้หรือยังอ่ะฮะ ฮะเฮ้ยฮะฮะ
ปอหนาน
หืมหืม หืมฮะ
ท่านพ่อ
ฮะ
ท่านพ่ออย่างที่ท่านเห็นปอหนานไม่ได้โง่ก็แค่ป่วยเท่านั้นเอง
อืมอืม ฮะ
ท่านอนุญาตข้าให้ไปกับเขา2-3 วันเถอะ
เฮ้ย ฮะ
ท่านพ่อ ทานยา ท่านพ่อ เวลาของปอหนานเหลือไม่นานมากแล้ว ข้าควรจะอยู่ข้างๆเขาไม่ใช่เหรอ เวลาครึ่งปีไม่นานเลย ข้าจะรีบ กลับมาอยู่ข้างกายท่านไม่ช้า ท่านพ่อ อย่าทำให้ข้าลำบากใจเลย ท่านพ่อ ข้าขอร้องท่านเถิดนะ ท่านให้ข้าไปเถอะนะ ท่านพ่อ
เจ้าเด็กโง่เอ้ย ทำไมเจ้าโง่อย่างนี้
ท่านพ่อ ทุกคนต่างมีโชคชะตา ท่านบอกเองนี่นะ ข้าเชื่อว่า พบป๋อหนานนับเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต ข้าไม่กล่าวโทษเลย แต่กลับรู้สึกขอบคุณสวรรค์ ที่รักข้า ห่วงใยข้าอย่างสุดหัวใจ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่เสียใจ